สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพาเพื่อนๆมา ดูไม้ป่านะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมเพิ่งจะสางเถาไปนะคะ ไม่ให้ขึ้นข้างบนนะคะ เขาคือ เป็นต้นของ พวงชมพูนะคะ อันนี้เป็นต้นคูณนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะสูงประมาณนี้นะคะ ต้นคูณต้นนี้อายุสิบปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผ่าศูนย์กลางก็คงจะประมาณ สามสิบเซนน่าจะได้แล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ อันนี้คือต้นคูณนะคะ หรือต้น ราชพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ต้นอื่นนะคะ ว่าระหว่าง ระยะเวลากับต้นไม้แต่ละชนิดนี้ ต้นจะไม่เท่ากันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นสะเดานะคะ เป็นต้นสะเดาที่เราสามารถที่จะกิน ยอดเขากินช่อดอกเขาได้นะคะ อันนี้ระยะเวลา ที่ปลูกนะคะ หกปีนะคะหกปีกว่าๆนิดนึงนะคะ ก็ได้ต้นประมาณนี้นะคะ ก็ต้นใหญ่ระยะเวลานี่ ห่างกัน สี่ปีจากต้นคูณนะคะ ก็เขาเป็นไม้เนื้อที่ต่างกันนะคะสำหรับสะเดา เป็นนะเป็นไม้เนื้อปานกลางนะคะ ถ้าเราจะใช้ไม้นะคะ เป็นไม้ที่อยู่ในร่มได้ดีนะคะปลวกไม่กินแต่ถ้าอยู่ข้างนอก หรือว่าถ้าจะเลื่อยเป็นไม้ฝาไม่ดีนะคะ อันนี้ ก็จะแนะนำนะคะ เพราะว่าบาลังพยอมเคยเลื่อยทำไม้ฝานะคะ ไม้ฝาบ้านนะคะ ก็ คือ ขนในลำต้นของเขาจะย้อนไปย้อนมานะคะสายกบไม่เลี่ยมนะคะ ถึงจะขัด ด้วยลูกหมูก็ไม่เลี่ยมนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เขาแตกง่ายนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นมะยมนะคะ เป็นมะยมเป็นมะยมเปรี้ยวที่เรากินลูกนะคะ ก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เพาะจากเมล็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ระยะเวลา สิบปีนะคะ ต้นเท่านี้เองนะคะ นี่ค่ะ ก็คือไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็นพืชต่างระดับกันนะคะ ถ้าใครจะปลูกจะได้รู้แนวทางการปลูกต้นไม้นะคะว่า ต้นมะยมสามารถปลูกใต้ต้น ราชพฤกษ์หรือต้นคูณได้ต้นสะเดาได้นะคะ เพราะอันนี้ก็อยู่ใต้ต้นสะเดานะคะ ส่วนตรงนี้เป็นต้นกระถินยักษ์นะคะ อันนี้อายุ สี่ปีนะคะ ต้นก็ประมาณนี้นะคะ แต่ก็สูงเทียมเลยนะคะ เทียมยอดสะเดาเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นสะเดานะคะ อันนี้อายุแปดปีนะคะ ผิวเขาจะแตกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสะเดาอายุสิบปีนะคะ ลำต้นเขาจะแตกแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมืดนิดนะคะ เพราะอันนี้เข้ามาในสวนป่าก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นต้นชัยพฤกษ์นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ อันนี้อายุสิบปีนะคะ นี่ค่ะ ได้ต้นประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีลำต้นจะแตกแขนง แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี เป็นปุ่มคล้ายๆหนามแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่หนามนะคะ ก็คือ เมื่อ เขาอายุมากขึ้นลำต้นเขาก็จะเลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่คือต้นชัยพฤกษ์นะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้น เหลืองปรียธรนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ กิ่งเขาจะหมุนเอียงไปเอียงมาเองนะคะ เหมือนเป็นการดัดในตัวเองนะคะ คือเป็นไม้ที่อยู่ในร่ม ของต้นไม้ใหญ่ได้นะคะ ต้นเขาก็ไม่โตนะคะ ผ่าศูนย์กลางประมาณหกนิ้วได้นะคะ ห้าหกนิ้วนะคะ อันนี้ก็ ระยะ น่าจะ น่าจะหกเจ็ดปีได้นะคะ อันนี้ จำไม่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นมะค่าโมงนะคะ นี่ค่ะ เป็นมะค่าโมง อันนี้ ปลูกมาน่าจะประมาณหกปีได้นะคะหกหกเจ็ดปีได้นะคะ นี่ค่ะ ต้นก็สูง เทียมแต่เอ็นเลยนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ตรงนี้มีต้นสะเดานะคะ สะเดาอันนี้เพิ่งจะประมาณ น่าจะประมาณสามปีได้นะคะโอ้มีอะไรเจาะ เจาะลำต้นซะและยางออก นี่ค่ะ แสดงว่าสะเดาต้นนี้มีหนอนเจาะข้างข้างในลำต้นนะคะ สะเดาจะมีด้วงนี่ค่ะรอยเจาะนะคะ จะมีด้วงนะคะ สำหรับสะเดา บางต้นจะมีด้วงนะคะ ตัวคล้ายๆกับด้วง ที่ยังเป็นตัวด้วงที่สำหรับโตเต็มวัยจะมากินยอดมะพร้าวนะคะ เจาะเข้าในลำต้นของสะเดานะคะ เพราะอันนี้ก็อยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะประมาณสามปีได้นะคะ ก็จะมี การแตกต่างกันระหว่างมะค่าโมงกับสะเดานะคะ ที่ลำต้นจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราปลูกไม้ ถ้าเป็นไม้ราคาดีหน่อย ก็จะโตช้านะคะ ก็คือตาม ตามแต่ ระยะเวลาการปลูกนะคะ ส่วนสะเดานี้เป็น ที่ปลูกแล้วโตไวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ระยะเวลาเท่าๆกันนะคะ สามปีหรือสี่ปี อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะประมาณสามปีนะคะ เพราะว่าตอนปลูกนี้ ตรงนี้ยังเป็นที่โล่งนะคะ สะเดามาขึ้นทีหลังนะคะ คือขึ้นเองนะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ ก็ มะค่าโมงก็จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะได้บอกกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครคิดจะปลูกไม้ป่านะคะ ก็ให้ศึกษา ระยะเวลาของไม้นะคะ ไม้ยิ่งโตช้าราคายิ่งแพงนะคะ ถ้าใครคิดจะปลูกเพื่อเป็นการค้านะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ไม่ได้ปลูกเป็นการค้านะคะ ปลูกเพื่อให้แผ่นดินนะคะ เพราะที่ตรงนี้ก็ จะไม่ได้มีการค้าขายต้นไม้กันนะคะ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะ บ้านไร่วังพยอมยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็จะ เปิดให้ เด็กรุ่นใหม่นะคะ เข้ามาศึกษาต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไร ปลูกอย่างไร เจริญเติบโตช้าได้แค่ไหน อายุต้นนี้กี่ปีต้นนั้นกี่ปีนะคะ ก็จะ ได้ให้เด็กรุ่นใหม่มาศึกษากันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ